สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กับดิฉันราตรีไพศาลสุขสมปองค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนำแจกข้าวกล่องปรุงสุก น้ำดื่ม ในกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังประสบปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังประสบกับปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งในช่วงระยะเวลาประมาณ 11:30 น.จะมีประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ทุกเพศทุกวัย ทั้งผู้สูงอายุ ประชาชนทั่วไปและเด็กๆ จากในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีรวมทั้งประชาชนที่อยู่รอบบริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มารวมตัวเพื่อรอรับแจกข้าวกล่องปรุงสุก น้ำดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นม และขนมสำหรับเด็ก ในกิจกรรมแบ่งปันสุข ยิ่งนับวันยิ่งมีประชาชนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เล็งเห็นความเดือดร้อนของประชาชน จึงจัดกิจกรรมแบ่งปันสุขขึ้น เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้น โดยกิจกรรมแบ่งปันสุข ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด -19 เริ่มกิจกรรมมาตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาหลังจากที่คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับรองการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นภารกิจแรกของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยนำข้าวกล่องปรุงสุก น้ำดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นม และขนมสำหรับเด็ก มาแจกให้กับประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี เมนูในแต่ละวันจะมีการสลับปรับเปลี่ยนไป โดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับอสม.เทศบาลเมืองลพบุรี คอยจัดแถวประชาชนให้เว้นระยะห่าง มีจุดตรวจวัดอุณหภูมิ ใช้เจลล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเชื้อโควิด -19 ตามมาตรการป้องกันด้านสาธารณสุข ซึ่งเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดสิ่งของต่างๆ เป็นชุดๆ ที่ประกอบด้วยข้าวกล่อง น้ำดื่ม ขนม นม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และให้ประชาชนที่มาเข้าคิว รับของตามลำดับ ตลอดระยะเวลาที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินกิจกรรมแบ่งปันสุข ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด -19 ได้รับเสียงชื่นชมและคำขอบคุณจากประชาชนเป็นอย่างดี เพราะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ และอยากให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมแบบนี้ไปนานๆ หรือจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า การดำเนินกิจกรรมแบ่งปันสุข ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด -19 ในครั้งนี้ เป็นการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยจะดำเนินการเป็นระยะเวลา1เดือนหรือมากกว่านั้นตามความต้องการของประชาชน พร้อมเตรียมนำสิ่งของต่างๆ ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เช่น แอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย และอื่นๆ มาแจกให้แก่ประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเพื่อคืนความสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ที่กำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่ในขณะนี้ โดยเชื่อว่าน่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้บ้าง ไม่มากก็น้อย นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในระลอกที่ 3 หรือที่เรียกกันว่าการระบาดระลอกเมษายน 2564 มีประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง รวมทั้งจังหวัดลพบุรีก็พบมีผู้ติดเชื้อจำนวนหลายราย และทุกภาคส่วนของจังหวัดลพบุรีได้ระดมสรรพกำลังในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อป้องกันยับยั้งและควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกันกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ก็ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าว และได้เห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน ที่บางคนต้องหยุดงานขาดรายได้ จึงจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น โดยจัดให้มีการแจกข้าวกล่องปรุงสุกใหม่ เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงาน และคนหาเช้ากินค่ำในพื้นที่ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมทั้งช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ไม่มากก็น้อย นอกจากนี้เทศบาลเมืองลพบุรียังได้มีการมอบชุดอุปกรณ์ป้องกันโควิด -19 ให้แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อใช้ในการป้องกันตนเองจากโควิด -19 ประกอบด้วยหน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ล้างมือ และยังเตรียมจัดมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนว่า ในสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในครั้งนี้ยังมีความรุนแรงอยู่ ฝากเตือนพี่น้องประชาชนขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ใส่หน้ากากอนามัยเสมอ พบปะคนน้อยลง สั้นลง อยู่ห่างๆกัน พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือทุกครั้งหลังจับต้องสิ่งของสาธารณะ และคอยสังเกตอาการตนเองและครอบครัว คนรอบข้าง หากไม่สบายให้แยกจากคนในบ้าน แล้วรีบไปตรวจรักษา เพื่อรีบตัดวงจรการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทันทีค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้ามาโดยตลอดค่ะ พบกับดิฉันและทีมข่าวได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน